วันนี้นะคะก็จะมาบอกนะคะเคล็ดลับในการดูแลผิวหน้าของนุชว่านุชใช้สกินแคร์อะไรนะคะ ในทุกๆวันนะคะ อย่างตอนเช้านะคะนุชจะบอกเลยว่านุชนะคะจะใช้ตัว cleanser gel cleanser ตัวนี้นะคะ ในการที่จะ เขาเรียกว่าอะไร step แรกก็คืออันดับแรกก็คือทำความสะอาดผิวหน้าของเรานั่นเองนะคะ ด้วยการ ใช้เจลล้างหน้านะคะ ในการที่จะ ขจัดสิ่งสกปรกนะคะ จากใบหน้าของเราลึกถึงรูขุมขนเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้จะมีประจุนะคะในการดูดซับสิ่งสกปรกได้ดีทีเดียวออกจากใบหน้านะคะ ตัวนี้จะใช้อันดับแรกนะคะของนุชนะคะ หลังจากที่นั่นที่แบบ ใช้เครื่องสำอางหรือแต่ละวันนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะก็คือเจลนะคะ เสร็จแล้วนะคะนุชก็จะมาใช้ตัวเซรั่มนะคะ เซรั่มตัวนี้ก็คือนางเอกของเราเลยทีเดียวของนุชเลยก็ว่าได้นะคะ เซรั่มนะคะจะไปช่วยอะไรนะคะ เซรั่มเนี่ยจะไปช่วยในเรื่องของ ซ่อมแซมเซลล์ของเรานะคะ ให้แข็งแรงขึ้นแล้วก็จะทำให้ริ้วรอย แล้วก็จุดด่างดำของเราเนี่ยได้ ลดลงได้ด้วยนะคะ แล้วก็มันเป็นการสร้างความแข็งแรงให้กับผิวหน้าของเราเพื่อที่จะได้ มีสารอาหารต่อไปในการที่จะดูแลผิวพรรณสารอาหารต่อไปก็คือตัว day cream นั่นเองนะคะ ก็นุชจะใช้แค่1หยดนะคะ1หยดแค่นี้นะคะ ในการที่จะ ดูแลผิวหน้านะคะ นุชจะทาลงไปเลยนะคะ ระหว่างที่หน้านุชมีความชื้นนะคะ อยู่หลังหน้าล้างหน้าเสร็จนะคะ ก็ จะอย่างนี้เลยนะคะ ก็ นั่นไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตัวที่2นะคะ นุชจะใช้ตัว Flawless Skin Brightener นะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของฝ้ากระทำให้ผิวของเราเรียบ สีผิวสม่ำเสมอนะคะ มากขึ้นแล้วก็กระจ่างใสเหมาะกับผู้ที่เป็นฝ้ากระได้ดีทีเดียวนะคะ ตัวนี้จะช่วยให้ผิวของเราสม่ำเสมอนะคะ ผิวเรียบเนียนสม่ำเสมอ สีผิวแบบ ที่เป็นจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะได้จางลงจางลงนะคะนี่ก็ช่วยได้ดีทีเดียวกับคนที่เป็นฝ้าเป็นกระแนะนำเลยนะคะนุชจะใช้ตัวนี้คือตัวที่3สิ ตัวแรกก็คือ cleanser ตัวที่2ก็คือเซรั่มนะคะ ตัวที่3ก็คือ Flawless Brightener นะคะ เพื่อผิวกระจ่างใสเสร็จแล้วนะคะ กลางคืนนะคะนุชเอ้ยกลางวันสิ กลางวันนุชจะใช้ day cream นะคะ day cream SPF 30 นะคะ ตัวนี้จะมีสารบำรุงกันแดดให้เราด้วย 30% นะคะ แล้วก็มันจะช่วยให้ความชุ่มชื้นนะคะ จะช่วยฟื้นฟูนะคะ ให้ผิวเรามีความชุ่มชื้น โดยการที่เราจะแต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 ะไปให้ทั่วใบหน้าห้ามถูเด็ดขาดนะคะ นี่คือสกินแคร์ที่นุชใช้ตอนกลางวันนะคะสำหรับตอนกลางคืนนะคะ นุชก็จะใช้นะคะ กลับมาบ้านอย่างเงี้ยหรือมีเครื่องสำอางเต็มหน้าปุ๊บเนี่ยนุชก็จะใช้ตัวนี้เลยนะคะ ก็คือตัวเจลล้างหน้านะคะ แล้วก็เซรั่มนะคะ แล้วก็ตัว Skin Brightener นะคะตัวนี้เสร็จแล้วนะคะกลางคืนนุชจะใช้ตัวนี้เลยนะคะก็คือ night cream นะคะช่วยบำรุงลึกถึง DNA ถึงเซลล์ผิวของเราเลยนะคะทั้งหมดนะคะทั้งหมดเนี่ย จะมีนะคะส่วนบำรุงนะคะส่วนผสมเป็น Growth Factor Stem Cell ก็คืออาหารของเซลล์นั่นเองนะคะมันทำให้ผิวเราอ่อนเยาว์ขึ้นริ้วรอย ตื้นลงแล้วก็จุดด่างดำได้ลดลงไปนะคะนี่แหละค่ะก็คือสกินแคร์ของนุชที่ใช้ทุกๆวันนะคะถ้าใครมีข้อสงสัยยังไงนะคะติดต่อนุชมาแล้วนุชจะบอกเลยว่าวิธีใช้ใช้ยังไงนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเดี๋ยวไปแต่งหน้าแล้ว